สัตวแพทย์อาสา จส100
วันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเป็นเกี่ยวกับการทำเมตตาฆาตหรือการุณยฆาตในสัตว์นะคะว่ามันเหมาะสมหรือไม่ยังไงวันนี้พูดคุยกับทางรองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดร.สุดสรร ศิริไวทยพงศ์อาจารย์ประจำภาควิชาสูติศาสตร์เทนุเวชวิทยาและวิทยาการสืบพันธุ์แล้วก็เป็นประธานหลักสูตรการฝึกอบรมผู้ประกอบวิชาชีพสัตวแพทย์ประจำบ้านเพื่อวุฒิบัตรแสดงความรู้ความชำนาญในการประกอบวิชาชีพการสัตวแพทย์สาขาเวชศาสตร์และระบบสืบพันธุ์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์หมอคะ
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์หมอต้องรบกวนอาจารย์หมอตั้งแต่เช้าเลยเมตตาฆาตหรือว่าการุณยฆาตในสัตว์ วันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยคือตอนนี้มันยังไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมายหรือมันถูกต้องตามกฎหมายหรือว่าอะไรยังไงแล้วคะ
จริงๆต้องแยกประเด็นนะครับก็คือในคนเนี้ยนะครับในเมืองไทยนั้นยังไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับแต่ก็เป็นประเด็นทางสังคมที่พูดถึงกันมานานในหลายประเทศในบางประเทศเนี่ยหรือบางรัฐของบางประเทศเนี่ยเขาจะใช้ถือว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ อืม
มีกฎหมายรับรองที่สามารถทำได้นะครับแต่ในสัตว์เนี่ยไม่มีกฎหมายรับรองในหลายๆเรื่องอยู่แล้วนะครับแต่มันจะเป็นลักษณะการบังคับใช้ว่าการทำการุณยฆาตหรือว่าการทำให้เขาจากไปอย่างสงบนั้นเนี่ย
ค่ะ อา
เป็นการตัดสินใจของใครนะครับก็คือต้องแยกกันว่าสัตว์กับคนเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันคนเนี่ย
ค่ะ
ตนเองสามารถตัดสินใจได้แต่ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับกฎหมายต้องรองรับแต่พอเป็นสัตว์เนี่ยจะมีเจ้าของนะครับกับอีกคนหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือสัตวแพทย์นั่นเองนะครับที่จะเป็นผู้ให้ความเห็นว่า
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีความเหมาะสมที่จะทำการทำการุณยฆาตหรือเปล่า
อืม
มันเลยนี่อาจจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้กฎหมายว่าการทำการุณยฆาตในสัตว์นั้น
ค่ะ
ถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าแต่ว่าเป็นการทำโดยถูกกฎหมายโดยหนึ่งก็คือเจ้าของที่เป็นเจ้าของเป็นผู้รับรองว่า
อา ค่ะ
อนุญาตหรือยอมรับให้ทำกับสัตวแพทย์ที่มีใบประกอบ
ค่ะ อื
การบำบัดโรคสัตว์นะครับ
ม ค่ะ
ที่สามารถอนุญาตให้ทำได้ครับ
อ๋อค่ะ ก็คำว่าเมตตาฆาตหรือว่าการุณยฆาตก็คือคำเดียวกันความหมายเดียวกัน
ใช่ครับ
นะคะแล้วอย่างในกรณีอย่างที่ได้ฟังที่ทางอาจารย์หมอบอกแล้วอย่างมันจะมีกรณีอะไรยังไงบ้างคะอาจารย์หมอที่เราสามารถที่จะทำหรือว่าต้องทำเมตตาฆาตในสัตว์ค่ะ
ครับก็จริงๆแล้วในสัตว์แล้วเราต้องดูในหลายกรณีนะครับต้องมีการประเมินนะครับจากสัตวแพทย์นะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่นะครับเป็นการลดความเจ็บปวดและทนทุกข์ทรมานนะครับทางร่างกายหรือแม้จิตใจของสัตว์นะครับบางตัวเนี่ยอาจจะร่างกายอาจจะดูไม่ได้ป่วยมากแต่ว่าบางที จิตใจอย่างเช่นเขามีปัญหาทางระบบประสาททำให้เกิดความหวาดระแวงแล้วก็มีปัญหาทางการใช้ชีวิตอยู่ตลอดเวลา
อืม
ก็ถือว่าเป็นความทนทุกข์ทรมานนะครับเพราะฉะนั้นจะมีการ
ค่ะ
ประเมินโดยสัตวแพทย์ที่มีความชำนาญนะครับอีกอันนึงก็คือการป้องกันการแพร่โรคบางชนิดอย่างเช่นสัตว์ที่มีโรคบางชนิดที่ติดต่อง่ายๆแล้วก็ทำให้เขา
ค่ะ
แต่ละตัวเนี่ยมีความทนทุกข์ทรมานแล้วมันระบาดไปอย่างรุนแรงนั้นอาจจะจำเป็นต้องทำการุณยฆาตเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะในปศุสัตว์มีบางโรคในหลายๆชนิดนะครับ
ค่ะ อืม
ที่ทำได้นะครับก็ส่วนใหญ่นะครับในถ้าเป็นในเมืองไทยเราจะคิดถึง ในแง่ตรงนี้เป็นหลักนะครับในบางประเทศในต่างประเทศบางที่นะครับ
ค่ะ
ก็จะใช้ ลักษณะของ จำนวนสัตว์หรือประชากรในสัตว์บางชนิดที่เยอะเกินไปนะครับเขาจะประกาศให้ล่าได้นะครับอันนั้น
อืม ค่ะ อาอาใช่
ถือว่าเป็นการการุณยฆาต
ค่ะ
ในชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะคือจำกัดจำนวนประชากรของสัตว์แต่ละชนิดแต่ทีนี้พอเมืองไทยเราเนี่ยเราอาจจะไม่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่น่าจะทำเท่าไหร่เนื่องด้วย
อื มๆค่ะ อืม
ในแต่ละพื้นที่นะครับในแต่ละประเทศหรือแต่ละว่า
ค่ะ ค่ะ
ศิลปวัฒนธรรมเนี่ยก็จะมีความ
อาจจะมีวัฒนธรรมที่ต่างกัน
ใช่เหมาะสมที่แตกต่างกันครับ
เข้าใจเลย คืออย่างของคนไทยเราในไทยเราส่วนจะเป็นประเภทที่มันมีการแพร่ระบาดใช่ไหมคะของพวก
ใช่ครับอย่างเช่นพวกไข้หวัดนกอย่างเงี้ยเราเคย่ได้ยินนะครับเพราะว่าเราต้องฆ่าไก่จำนวนมาก
โรค อา ใช ค่ะ ค่ะ
หรือในโรคระบาดในสุกรบางชนิดเราต้องฆ่าหมูจำนวนมากอันนี้
อืม ค่ะ
บางทีอาจจะดูฟังดูโหดร้ายแต่อาจจะดูไม่แย่มากเท่าไหร่เพราะว่าก็เป็นสัตว์ที่เราใช้เป็นอาหารแล้วก็
ค่ะ ค่ะ มันมีเหตุผล อา
เรารับประทานเขาก็ต้องฆ่าเขาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอีกกรณีหนึ่งที่อาจจะพบได้บ้างนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นข่าวอะไรมากนักก็คือการทำการุณยฆาตในสัตว์เลี้ยงในหลายๆชนิดในสุนัขและแมวหรือแม้แต่ว่าสัตว์เลี้ยงบางอื่นที่เราปัจจุบันเรามีสัตว์เลี้ยงเยอะมากนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะอา
อีกชนิดหนึ่งที่สำคัญก็คือในม้าซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงเราถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับอันนั้นจะเป็นการต้องดูเรื่องปัญหาสุขภาพเป็นหลักส่วนใหญ่
ค่ะ อา ค่ะ อืมๆก็ต้องดูเป็นเคสๆเป็นรายๆไป
ใช่ครับดูเป็นเคสเคสเป็นรายๆไปจะมีการประเมินจากสัตวแพทย์นะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
มีความจำเป็นต้องทำแล้วหรือยังเพราะว่ามันเป็น
อืม
ข้อโต้แย้งทางหลายๆอย่างนะครับมันไม่มีเขาเรียกว่ามันไม่มีสัจธรรมสากลที่รองรับว่าแต่ละกรณีเนี่ยจำเป็นต้องทำหรือเปล่านะครับมันขึ้นอยู่กับปัจจัยเยอะแยะมากมายต้องปรึกษาสัตวแพทย์จริงๆว่าเขาจะประเมินด้วยวิธีการอย่างไรเพราะว่าการประเมินว่าสัตว์ตัวนั้นเนี่ยเหมาะสมที่จะต้องทำการุณยฆาตหลายๆอย่างเนี่ยไม่ได้ใช้แค่
ค่ะ ค่ะ อา เข้าใจเลย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าปัจเจกหรือความคิดของสัตวแพทย์นั้นๆหรือเจ้าของอย่างเดียวนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ในปัจจุบันสัตวแพทย์สามารถที่จะประเมินในทางวิทยาศาสตร์ได้นะครับ
อื ม
ด้วยวิธีการหลายๆอย่างมันมีสเกลนะครับที่ใช้วัดนะครับไม่ว่าจะเป็นการวัดความเจ็บปวดนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
สัตว์ตัวนี้เขามีความเจ็บปวดมากน้อยแค่ไหนนะครับการวัดการตอบสนองว่าการตอบสนองอย่างนี้มีปัญหาหรือเปล่านะครับหรือว่า
ค่ะ อื ม ค่ะ
ทางสรีระที่เปลี่ยนแปลงไปอัตราการเต้นของหัวใจ การหายใจ
ค่ะ
ฮอร์โมนที่จะก่อให้เกิดความเครียดคอร์ติซอลเนี่ยผิดปกติมากหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
อืม
เป็นสิ่งที่สัตวแพทย์จะต้องทำการประเมิน
ค่ะ
ก่อนที่จะตัดสินใจที่จะทำการุณยฆาตทั้งหมดนะครับจริงๆมันมีในต่างประเทศเนี่ยเขาจะมี
อืม ค่ะ
คำย่ออยู่คำหนึ่งเป็นตัว H
ค่ะ
H horse เนี่ยนะครับ
ค่ะ
5ตัวกับตัว M 2ตัวก็คือ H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  เป็น M scale นะครับก็คือดูคำว่า
ค่ะ ค่ะ
hurt hurt หรือคำว่าบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหนนะครับ hunger ตัว
อ๋อ ความบาดเจ็บ อืม
H ที่2เป็น hunger ก็คือความอดอยากหรือว่าความหิวโหยนะครับ
ค่ะ อ๋อ
อันที่3ตัว H ก็คือ hydration หรือว่าภาวะขาดน้ำในตัวสัตว์นะครับอันที่
ค่ะ อืม
4ก็คือ อันที่4 hygiene ก็คือสุขอนามัยนะครับแล้วก็อันที่5เป็น
ค่ะ
H ก็คือ happiness ก็คือความสุขว่าสัตว์มีหรือเปล่านะครับในขณะที่
อืม
M 2ตัวก็คือเคลื่อนที่เคลื่อนไหวได้ไหมขยับตัวไม่ได้เลยต้องอยู่ที่นิ่งอยู่ตลอดเวลาเขาจะเครียดมากนะครับ
ค่ะ อื มๆค่ะ
ส่วน M สุดท้าย มันเป็นคำที่หมอเขาจะประเมินว่ามันมีคำว่า more good days than bad ก็คือ เขาจะมีวันที่ดีๆอ่ะ
อา
มากกว่าวันที่แย่ๆไม่ใช่ว่าอ่ยู่7วันเนี่ยแบบโอ้โหแย่แบบ
ที่มันแย่ใช แย่ไป 6วันอย่างเงี้ย 6วันครึ่ง
6 วันแล้วอีกวันหนึ่งเขาแบบ
อืม
กินอะไรได้หน่อยเดียวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าลุกขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยก็อันนั้นถือว่า
ค่ะอืม อืมค่ะ
ต้องใช้วิธีเหล่านี้มาประเมินร่วมกันนะครับถึงจะตัดสินใจว่าจะทำการรุณยฆาตในสัตว์ได้ครับ
ค่ะ อื ม ของไทยเราก็วิธีการประเมินเดียวกันเหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์หมอ
ใช่ครับในสัตวแพทย์เราดูหลายอย่างนะครับร่วมกับเจ้าของเพราะบางทีเนี่ย
ค่ะ
เขาไม่ได้เอามาอยู่กับสัตวแพทย์นานๆนะครับเจ้าของเนี่ยจะต้องเป็นคนให้ข้อมูลว่าอยู่ที่บ้านเขาแสดงอาการอะไรอย่างไร
อืม
มีพฤติกรรมอย่างไรการกินอาหารเป็นอย่างไรนะครับในขณะที่ตัวสัตวแพทย์จะต้องตรวจร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็นสุขลักษณะตัวเขาเองการเคลื่อนไหวการตอบสนองต่างๆแล้วก็สภาวะจิตใจบางตัวเนี่ยหวาดระแวงตลอดเวลาหรือว่าบางตัวอาจจะไม่ได้รู้สึกตัวอะไรและนอน
ค่ะ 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 อื ม ค่ะ ค่ะ
กดทับจนเป็นแผลบาดแผลมากมายทนทุกข์ทรมานนะครับก็จะเป็นเกณฑ์ประเมินต่างๆที่สัตวแพทย์ร่วมกับเจ้าของสัตว์
อืมค่ะ แล้วเวลาที่เขามีการทำอันนี้ขอถามนอกรอบนอกคำถาม
ได้ครับ
เวลาที่เขามีการทำเมตตาฆาตเนี่ยเขาใช้วิธีการไหนอะคะอาจารย์หมอ
โอเคเป็นคำถามที่ดีมากเลยครับจริงๆแล้วก็คือในสัตว์เลี้ยงนะครับกับในปศุสัตว์แล้วก็ในสัตว์บางชนิดอย่างเช่นสัตว์ป่าหรือว่าแม้แต่ในม้านี่ก็อาจจะมีความแตกต่างกันนะครับสัตว์เลี้ยงม้าพอดีม้ารวมอยู่ในสุนัขและแมวด้วยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ส่วนใหญ่เราจะเป็นการใช้การให้ยาเข้าเส้นเลือดนะครับหลอดเลือดก็คือเหมือนเราให้น้ำเกลือเนี่ย
อ๋อค่ะ อาๆไม่ทรมานอืม
นะครับเหมือนเวลาเรา พาสัตว์ไปโรงพยาบาลเราให้น้ำเกลือนะครับเราก็จะเปิดเส้นโดย
ค่ะ อื
จิบน้ำเกลือเข้าไปแล้วเราก็จะให้ยาส่วนใหญ่จะเป็นพวกยาสลบที่ไม่ได้ทำให้สัตว์อันตรายแต่เขาจะรู้สึกเริ่มง่วงเริ่มมึนแล้วก็
ม อื ม ค่ะ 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 อา แล้วก็หลับ
หลับไปแล้วก็ให้ยาจนถึงขณะที่
อื ม
กดการหายใจและหัวใจหยุดเต้นไป
ค่ะ อื
นะครับก็
ม
ไม่จะไม่ได้มีความทนทุกข์ทรมานใดๆในขณะที่ให้ยาก็ค่อยๆหลับไปเหมือนประมาณนั้นนะครับในขณะที่ถ้าเป็นสัตว์บางชนิดที่เราไม่สามารถเปิดเส้นให้น้ำเกลือหรือให้ยาได้ง่ายอาจจะจำเป็นต้องใช้ก๊าซ
ค่ะ อ๋อค่ะ อืมค่ะ อ๋อ
ลมสลบ ซึ่งส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยทำในสัตว์เลี้ยงเท่าไหร่เพราะว่าบางทีเขาจะดูทนทุกข์ทรมานเล็กน้อยในช่วงต้นนะครับอาจจะเป็น
ค่ะ ค่ะ อื มๆ อื ม
นาทีหรือ2 นาทีแรกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อค่ะ
ในขณะที่สัตว์บางชนิดที่เป็นสัตว์ใหญ่หรือว่าสัตว์ดุร้ายอย่างเช่นพวกสัตว์ป่าที่
ค่ะ อืม
จำเป็นที่เราควบคุมไม่ได้เลยแต่เขาทนทุกข์ทรมานมากแน่ๆแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ยังดุร้ายอยู่อย่างเช่นเนี่ยอย่างเสืออย่างเช่นทนทุกข์ทรมานมากแล้วก็ยังเข้าไป
อาๆ ค่ะ
handle
อื
ใกล้ๆไม่ได้อาจจะจำเป็นนะครับที่ต้องใช้เขาเรียก
มๆยังไม่อืมอาจจะทำร้ายเราได้ อาค่ะ
ใช่ครับอาจจะต้องใช้ปืน
อ๋อ
ยาสลบอย่างรุนแรงหรือใช้ปืนยิงเข้าที่จุดสำคัญที่สามารถที่ทำให้เขา
ค่ะ อื ม อืม
จบชีวิตได้ทันทีโดยผู้ชำนาญการในหลายประเภทเราจะใช
ค่ะ ค่ะ อืม
้
วิธีที่ต่างกัน
วิธีการแตกต่างกันใช่ครับ
อืมแต่ว่าทุกอย่างก็คือพิจารณาแล้วว่าตามความเหมาะสมแล้วเขาก็จะแบบเจ็บปวดน้อยที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือเป็น
ค่ะ
เราถึงเรียกคำว่าเมตตาฆาตหรือการุณยฆาตก็คือเราต้อง
เมตตาฆาต อื ม
ช่วยจบชีวิตเขา
ค่ะ
จากการทนทุกข์ทรมานเหล่านั้นโดยวิธีการที่ทำให้จบชีวิตก็ต้องทำไม่ให้เขาเกิดความทุกข์ทรมานด้วย
ค่ะ อืม อืมค่ะ
ครับ
แล้วมันเคยมีข้อโต้แย้งหรือถกเถียงอะไรในแง่มุมไหนเนี่ยไหมคะในการที่จะต้องแบบเวลาที่จะมีการพิจารณาทำเมตตาฆาตเนี่ยค่ะอาจารย์หมอ
มีเสมอครับ <laughs> มีเสมอ
ค่ะ
ในทุกสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือว่าเมืองไทยเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่นะครับก็คือถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ย คนที่จะทราบข้อมูลที่แท้จริงทั้งหมดเลยเนี่ยก็จะเป็นเจ้าของและ
เจ้าของคนที่เลี้ยงดูอืมสัตวแพทย์
สัตวแพทย์นะครับ ต้องร่วมกันทีนี้บางทีสัตวแพทย์อาจจะยังไม่เห็นว่ามีความจำเป็น
ค่ะ อืม
นะครับแต่ว่าเจ้าของเนี่ยเห็นเพราะฉะนั้นก็จะมีข้อขัดแย้งเกิดขึ้นเบื้องต้นแหละหรือบางกรณีเจ้าของ
เห็นทุกวัน อืม
ไม่คิดว่าจะอยากจะให้ทำ
ค่ะ
แต่สัตวแพทย์เห็นสมควรนะครับก็จะเริ่มเข้าขัดแย้งแต่ในกรณีนี้จะง่ายหน่อยเพราะว่า บางทีเราแนะนำได้ดีที่สุดแล้วแต่ณปัจจุบันนะครับสัตว์เลี้ยงถือว่าเป็นเขาเรียกเป็น
อื ม
property หรือว่าเป็น ของที่เป็นเจ้าของมีสิทธิ์
ค่ะ
ของเจ้าของอยู่ในสิทธิของเจ้าของอยู่
ค่ะ
ตามกฎหมายเพราะฉะนั้นเขาแม้ถ้าเขาไม่อนุญาตเราแนะนำสัตวแพทย์แนะนำดีที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็ต้องสามารถดูแลสัตว์
อืม
ที่อาจจะยังไม่สามารถทำการุณยฆาตได้เหล่านั้นให้ดีที่สุดให้เขา
ค่ะ
เสียชีวิตไปเองเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับบางทีการทนทุกข์ทรมานของสัตว์แต่ละตัวเนี่ยอาจจะมีระยะเวลาที่แตกต่างกัน
ค่ะ
ทีนี้อีกกรณีหนึ่งก็คือแม้สัตวแพทย์หรือเจ้าของเนี่ยเห็นพ้องต้องกันแล้วว่าควรจำเป็นต้องทำการุณยฆาตนะครับแต่ว่าณปัจจุบันมันมี
ค่ะ
ข่าวที่
อื
ทางโซเชียลเนี่ยออกไปง่ายนะครับว่าตัวนี้ถูกทำการุณยฆาตเจ้าของอาจจะไปโพสต์บอกพูดอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
ม ค่ะ อื มๆค่ะ ค่ะ
แม้ว่าเขาจะเห็นด้วยกับการทำแต่อาจจะมีคนอื่นๆที่อาจจะไม่ทราบบริบทก็คือไม่ทราบว่าเบื้องลึกเบื้องหลัง
ค่ะ อา เป็นยังไง
ของสัตว์ตัวนี้เป็นอย่างไรโดยการตรวจจากสัตวแพทย์แล้วหรือแม้แต่การดูแลของเจ้าของที่ผ่านมาเองทั้งหมดเนี่ยก็อาจจะไม่เห็นด้วยก็มีเกิดขึ้นเสมอครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่า
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮไปแจ้งความว่าเป็นการทำทารุณกรรมสัตว์ถึงขนาดนี้มีไหมคะมีด้วยเหรอคะอาจารย์หมอ
มีครับม
โอ้โฮี
ครับก็มี
ค่ะ
เยอะมากครับคือเรื่องเหล่านี้บางทีเกิด
อื ม
ขึ้นเสมอเพราะว่าบางทีคนภายนอกอาจจะคิดว่า
ค่ะ
เป็นการทำทารุณกรรมนะอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่จริงๆแล้ว
ค่ะอื มๆๆค่ะ
ถ้าประเมินโดยทั้งเจ้าของและสัตวแพทย์โดยรอบคอบแล้วเนี่ย
ค่ะ
จริงๆมันก็เป็นการุณยฆาตหรือเมตตาฆาตนั่นแหละนะครับว่าเราทำให้เขาจากไปอย่างดีที่สุดไม่ทนทุกข์ทรมานไม่เจ็บปวดอีกต่อไปอะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ อืมค่ะ เพราะว่าพอถึงจริงๆแล้วถ้าฟังที่อาจารย์หมอบอกถึงแม้ว่าจะมีคนไปฟ้องว่ามันเป็นการทำทารุณกรรมสัตว์แต่เราก็สามารถที่จะอธิบายหรือว่าชี้แจงได้ด้วยเหตุและผลแล้วก็ข้อเท็จจริงอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อืม
ได้ทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ความรู้สึกของคนณปัจจุบันเนี่ยพอมันเป็นโซเชียลมีเดียเนี่ยมันแพร่กระจายไปเยอะแล้วคนเนี่ยก็ทุกคนก็มีความเห็นที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้น
อืมค่ะ อืมค่ะ อืม
กระแสการความคำพูดหรือว่าการโพสอะไรบางอย่างเนี่ยมันก็ทำให้เกิด
ค่ะ
ความหลากหลายแล้วก็อาจจะมีความขัดแย้งกันค่อนข้างสูงนะครับ
อืม งั้นไม่ควรโพสต์ดีกว่าไหมคะถ้าอย่างนี้ค่ะอาจารย์หมอ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ใช่ครับ อะไรนะครับ
ไม่ควรจะโพสต์ดีกว่าไหมคะ
ใช่ครับเรื่องเหล่านี้จริงๆเป็นเรื่องเซนซิทีฟนะครับและเป็นเรื่องค่อนข้างจะเป็นส่วนบุคคลของเจ้าของแล้วก็สัตว์ของเราเองนะครับ
ถ้าเกิดมีการทำ ใช่เซนซิทิฟ อื ม ค่ะ
บางทีเราก็อาจจะบอกว่าเขาน้องได้จากไปอย่างสงบด้วยภาวะที่เขาเจ็บปวดมานานหรืออะไรอย่างเงี้ยพอแล้วไม่ต้องบอกรายละเอียดว่า
อืม ค่ะ อา
เราเอาไปทำทารุณกรรม
ทำอะไร
การุณยฆาตมานะอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
อื มๆๆ
ความเห็นเหล่านี้มันเกิดความขัดแย้งได้ค่อนข้างสูงครับ
อา จริ งมันสร้างความขัดแย้งเพราะมันความไม่เข้าใจเพราะเขาไม่ได้อยู่ในสถานการณ์จริงเขาไม่รู้ว่าจริงๆแล้วกว่ามาถึงขั้นตอนถึงการทำการเมตตาฆาตเนี่ยมันไม่ใช่แบบหนึ่งปุ๊บแล้วทำปั๊บแต่มันหลายขั้นตอนมากเลยนะคะถ้าฟังที่อาจารย์หมอบอกมาค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ต้องประเมินกันค่อนข้างละเอียดและรอบคอบมากๆแล้วก็
อื ม
เป็นความเห็นของสัตวแพทย์แล้วเวลาทำจริงๆเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันก็ต้องทำด้วยวิธีการที่ทำให้เขาไม่รู้สึกว่าทนทุกข์ทรมานแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันก็มี
ค่ะ ค่ะ
อีกข้อขัดแย้งอีกกรณีหนึ่งก็คือ
อา ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่บอกว่ามันไม่มี ความการตัดสินว่าใครผิดใครถูกได้ง่ายก็คือคนบางคนก็จะบอกว่า ใครจะเป็นคนที่สามารถตัดสินว่าชีวิตนี้เขาจะมีอยู่หรือว่าจะต้องจบไปอะไรอย่างเงี้ยเราตัดสินเขาได้เหรออะไรอย่างเงี้ย
อา อาๆๆเข้าใจๆ
นะครับทำไมไม่ปล่อยให้เขาไปของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับทั้งจริงๆเนี่ย
อืม อืม
หมอกับทั้งเจ้าของก็ประเมินแล้วว่า
ค่ะ
บางทีเนี่ยเขาอยู่ต่อถ้าเขาไม่จบชีวิตตอนนี้เนี่ย ทรมานทั้งหมดนะครับทั้งไม่ว่าจะเป็นการทรมานด้วยตัวของเขาเองหรือ
ค่ะ อืม
แม้แต่คนดูแลเจ้าของเนี่ยบางทีทนทุกข์ทรมานพอสมควรทั้งทางจิตใจไม่อาจจะไม่ใช่เพราะว่า
จริง สภาพจิตใจ
เราต้องเสียเงินดูแลหรือว่าต้องตื่นขึ้นมาดูพลิกตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเจ้าของก็สเตรสหรือว่าเจ้าของก็รู้สึก
อืมๆเขารักเขามีความรู้สึกอยู่แล้วใช่ไหมคะอาจารย์หมออืม
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นบริบทมันจะมีความต่างกันในแต่ละคนเพราะฉะนั้นเราไปจ้าใครเขาไม่ได้หรอกครับว่าคนนี้คิดผิดหรือตัดสินใจผิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าต่างคนต่างมีความคิดที่ต่างกันถ้าเป็น
ค่ะ ใช่ อืมๆๆค่ะ อืมค่ะ
บางคนที่เขาอาจบอกว่าเขาดูแลได้เขาจัดการได้เขาไม่เครียดเขาดูอย่างดีที่สุดแล้วเขาจะไม่ให้สัตว์เขาจนทุกข์ทรมานอันนั้น
อืมๆ อา
สัตวแพทย์ ก็ยอมรับในวิจารณญาณของเจ้าของบางท่านอย่างนั้นได้เหมือนกันครับแม้ว่าจะแนะนำแล้วแต่เจ้าของไม่อนุญาตให้ทำเราก็ไม่สามารถทำได้
ค่ะ อื มค่ะ อา คือพอฟังแล้วเนี่ยถ้ามันไม่ได้มาจากการที่เป็นโรคระบาดเนี่ยก็คือเท่ากับว่าการตัดสินใจสุดท้ายก็คืออยู่ที่คนดูแล ว่าถ้าคุณสามารถจะดูแลเขาต่อได้โอเคคุณก็ดูแลไปต่อเนื่องไปได้เลยอย่างงั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับถ้าบอกว่าเจ้าของหรือว่าผู้ดูแลเนี่ยเขาคิดว่าเขาดูแลโดยให้สัตว์เขาไม่ได้ทรมาน
อืม
อยู่กับเขาแล้วยัง happy เพียงแต่ว่าร่างกายมันอาจจะทรุดโทรมลงไปมาก
ค่ะ ค่ะ
จนถูกประเมินแล้วว่ามันไม่ไหวจริงๆเนี่ยเขาอาจจะขออนุญาตว่าเขาจะดูแลต่อให้ถึงจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ซึ่งจริงๆอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้เพราะสัตว์บางตัวนะครับเขาอาจจะ
อืม
happy ที่อยู่กับเจ้าของเนี่ยไม่ว่าเขาจะแบบเจ็บป่วยมากน้อยแค่ไหนไม่รู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะเขาอาจจะไม่ได้ stress จนทำร้ายเจ้าของหรือว่าทำร้ายตัวเองเพิ่มขึ้นเพียงแต่ว่าเขาอาจจะสภาพร่างกายไม่ไหวแล้วเขาอาจจะ
อืม ค่ะ
อยากจะอยู่ด้วยกันด้วยระยะเวลาที่ยาวที่สุดก็ได้
อืมค่ะ
ในผู้ที่เขาเลี้ยงกันมาดูแลกันมา
ค่ะ โอเคค่ะแต่สุดท้ายที่สุดแล้วคนที่จะทำเมตตาฆาตได้ต้องเป็นสัตวแพทย์ชำนาญการเท่านั้นอย่างนั้นหรือเปล่าคะอาจารย์หมอ
ใช่ครับ สัตวแพทย์ที่มีความรู้นะครับก็คือได้รับอนุญาตก็คือจริงๆก็คือสัตวแพทย์ที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราอาจจะมีผู้ช่วยให้ในการช่วยกันนะครับในหลายๆครั้งสัตวแพทย์หลายท่านนะครับก็ลำบากใจที่จะทำตรงนี้มาก
อื มๆค่ะ ค่ะ
บางคนนะครับผมมีลูกศิษย์ที่ ถ้าเป็นเขาเขาจะไม่ทำเขาจะขออนุญาตว่า
อา
ไปหาหมอคนอื่นได้ไหม
อื
ให้ช่วยจัด
มๆค่ะ
มีเหมือนกันนะครับเพราะบางสัตวแพทย์ก็รู้สึก ไม่สบายใจที่จะทำนะครับในบางกรณีเราเข้าใจนะครับว่า
เข้าใจ อื ม
สัตวแพทย์ก็เป็นปุถุชนนะครับมีความแตกต่างกันในความคิดแม้ว่าจะเรียนมารู้ว่าไม่ไหวแน่ๆรู้ว่า
ค่ะ ค่ะอืม อืม
ทรมานแน่ๆแต่เขาอาจจะมี mindset บางอย่างในตัวเขาว่าถ้าเขา
ค่ะ
จัดแล้วถึงแม้ว่าถึงที่สุดจำเป็นต้องทำแต่เขาไม่อยากทำขออนุญาตส่งไปให้
ที่อื่นคุณหมอคนอื่น
คน ที่สามารถทำได้ทำก็มีเหมือนกันเราก็เคยได้ยินเรื่องเหล่านี้นะครับก็
อื ม ค่ะ
พบอยู่เสมอครับ
คือมันเป็นประเด็นที่อ่อนไหวมากจริงๆทั้งในส่วนของสัตวแพทย์เองนี่ก็เข้าใจนะว่ามันก็ยากลำบากในการที่จะทำอาการเขาเรียกว่าเมตตาฆาตให้กับสัตว์เลี้ยงยิ่งถ้าเป็นพวกสุนัขและแมวมันเป็นความใกล้ชิดกับคนมากเลยนะคะอาจารย์หมอ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าเราเรียนสัตวแพทย์เนี่ยเพื่อรักษาชีวิตสัตว์เพื่อต้องการที่จะให้สัตว์มีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดนะครับแต่ว่า
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กรณีบางกรณีเท่านั้นแหละที่จำเป็นอย่างนี้มันทำให้ไม่ใช่มันเกิดขึ้นทุกวันเพราะฉะนั้นทุกคนที่เป็นสัตวแพทย์ลำบากใจไม่ใช่ว่าทุกคนอยากจะทำให้สัตว์เสียชีวิ่ตเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดข้อขัดแย้งขึ้นในใจได้เสมอ
อ๋อ ค่ะ ใช อืม อืม
นะครับในหลายประเทศเขาบอกเหมือนกันว่า
ค่ะ
วิชาชีพสัตวแพทย์เป็นอีกวิชาชีพหนึ่งที่ มีอัตราการฆ่าตัวตายสูงเพราะว่าเครียดในหลายๆเรื่องแล้วก็ถูก
เครียด อืม
กดดันโดยหลายๆปัจจัยอันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นอาจจะจำเป็นต้องเข้าใจสัตวแพทย์ในบางแง่มุมด้วยเหมือนกันว่าเราไม่ได้อยากให้เขาจบชีวิตนะครับแต่ว่าบางกรณีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เข้าใจ อืม ค่ะ
สัตว์ทนทุกข์ทรมานเราถึงมีความจำเป็นต้องแนะนำจากการประเมินของเรา
ค่ะ ต้องจำเป็น อืม
ในความรอบคอบและละเอียดทุกสิ่งอย่างแล้ว
ค่ะ คือเห็นเวลาที่มีการพวกบรรดาสัตว์เลี้ยงสัตว์ใหญ่ๆพวกช้างหรืออะไรต่างๆเนี่ยแล้วเห็นว่าที่เขาบาดเจ็บแล้วบรรดาพวกสัตวแพทย์เขาจะดูแลอย่างดีมากกระทั่งมันถึงที่สุดที่มันตายไปเองตามธรรมชาติเขายังมีความเศร้าก็เลยนึกถึงโอ้โฮถ้าให้คุณหมอมาทำเมตตาฆาตนี่คุณหมอคงไม่ไหวเหมือนกัน
ใช่ครับก็เป็นความลำบากใจนะครับแต่ว่ามันเป็นหน้าที่ในการเรียนมาว่าเราจำเป็นต้องแจ้งอย่างไรนะครับโชคดีในที่ในเมืองไทยถ้าเป็นบุคคลเนี่ยถ้าเป็นมนุษย์เนี่ย
อืม ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันเราไม่มีกฎหมายรองรับตรงนี้ก็เลยคุณหมอในเมืองไทยก็อาจจะยังไม่ต้องเครียด
อื
หมอคนนะครับไม่ต้องเครียดในเรื่องตรงนี้นะครับ
ม อืม
ในกรณีนี้แต่ในทางการสัตวแพทย์เนี่ยเราเผชิญเรื่องเหล่านี้มา เป็นระยะเวลานานพอสมควรแล้วครับ
อืมค่ะงั้นต้องให้กำลังใจทางด้านของสัตวแพทย์ทุกคนแล้วล่ะค่ะอาจารย์หมอพอฟังที่บอกมานี่มันมีหลากหลายประเด็นมากๆจริงๆนะคะสุดท้ายอาจารย์หมอมีอะไรจะฝากไว้ไหมในประเด็นนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ ก็ประเด็นนี้ก็อย่างที่ทราบนะครับว่าการทำการุณยฆาตหรือการทำเมตตาฆาตในสัตว์นั้นเนี่ยเป็นประเด็นที่อาจจะไม่ใช่ประเด็นที่ เขาเรียกว่ามีจุดจบทางการตัดสินใจเนี่ยเหมือนกันในทุกๆกรณีนะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นได้แล้วสามารถที่จะต้อง
ค่ะ
จำเป็นต้องทำจริงๆโดยการประเมินจากสัตวแพทย์
ค่ะ ค่ะ
และเจ้าของร่วมกันแล้วก็มีบริบทที่แตกต่างกันไปในแต่ละตัว
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าจะจำเป็นต้องทำจริงๆเนี่ยต้องใช้วิธีการประเมินจากสัตวแพทย์ที่มีความรู้ความสามารถและการกระทำจากสัตวแพทย์จริงๆเราไม่สามารถกำหนดเองหรือไปบอกหมอได้ว่าต้องทำนะ
อืม
หรือควรจะต้องทำนะโดยหมอเขาไม่สามารถประเมินอะไรได้นะครับต้องร่วมกันนะครับแล้วก็ต้องให้มีการตรวจต้องมีการซักประวัติต้องให้ความจริงกับ
ค่ะ อืม
สัตวแพทย์นะครับแจ้งว่าอยู่ที่บ้านเขาเป็นอย่างไรมีอาการผิดปกติอย่างไรใช้ชีวิตอย่างไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จนถึงขั้นตอนที่จะต้องปฏิบัติก็ต้องเป็นหน้าที่ของสัตวแพทย์ที่จะต้องทำอย่างดีที่สุดให้เขาจากไปอย่างสงบแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตามที่บอกนะครับแต่ละตัวสัตว์แต่ละตัวอาจจะไม่มีความจำเป็นต้องทำในกรณีหรือชนิดหรือแบบเดียวกันทั้งหมดเราอาจจะมีข้อ
ค่ะ อืม อืม
ยืดหยุ่นได้หลายรูปแบบ
ค่ะ
บางกรณีเจ้าของเนี่ยสามารถดูแลเขาต่อไปได้ถ้าสัตวแพทย์ยอมรับได้ว่าเขาไม่ได้ทนทุกข์ทรมานเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะคุยกันให้รู้เรื่องได้ว่าเขาเอากลับไปบ้านดูแลจนวาระสุดท้ายเขาอาจจะค่อยๆเฟดหรือค่อยๆหายใจความดันลดลงหัวใจหยุดเต้นไปเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับโดยที่ไม่ทนทุกข์ทรมานเพิ่มแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นส่วนใหญ่ในกรณีที่ถ้าสัตวแพทย์แนะนำว่าจำเป็นต้องทำแล้วมักจะเป็นกรณีรุนแรงที่เขาค่อนข้างทนทุกข์ทรมานแล้วก็ไม่ควรที่จะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ทิ้งเอาไว้นาน
ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
ค่ะโอเคค่ะขอบพระคุณอาจารย์หมอมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สัตวแพทย์อาสา จส100